นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เจ้าพ่อเถื่อนบังคับรัก ตอนที่สิบสี่ มินตราแอบคิดว่าควรจะให้รางวัลเขาดีหรือไม่ ระหว่างที่มือหนา บีบหนักบ้างเบาบ้างที่น่องของเธอให้ผ่อนคลายความปวดเมื่อย อันที่จริงเขาทำมันเอง โดยที่เธอไม่ได้ร้องขอสักหน่อย แต่เพราะวันนี้เธอตื่นเต้น มีความสุขมากกับโลกไฮโซของเขา แตกต่างกับโลกไฮโซของเธอมาก ผู้คนไม่กล้าตั้งคำถามอีกต่อไป ไม่มีสายตามองประเมิน และทุกคนให้ความเคารพ เพราะคำว่าคนรักของเขาที่ออกมาจากปากของเขา สิ่งที่เขาทำลงไปทั้งหมด การเปิดตัว การประมูลชุดแสนสวยสุดหรู แม้เธอจะบ่นว่ามันแพง แต่มันก็ถูกนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ แล้วจะมีอะไรให้เธอบ่นได้อีกเล่า เทเลอร์ส่งสายตายิ้มพราวพรายมาทางเธอ และชอบรอยยิ้มของเขา ใครกันบอกว่าเขาเป็นเจ้าพ่อเถื่อน แต่วันนี้เขาเป็นเทพบุตรของเธอ เธอเอื้อมมือไปบีบมือของเขา ขอบคุณนะคะ ดวงตาสีเทาเหลือบเขียวของเขา ช่าง น่ามองเหลือเกิน มันทอประกายวิบวับราวกับดวงดาวบนหมู่เมฆ ใบหน้าอบอุ่นนั้นยังคงระบายยิ้ม ผมบอกแล้วว่าแบบนี้ดีกว่า และผมหวังว่า คำพูดของเขาเงียบหายเมื่อเธอเอนตัวลงนอน ก่อนมือเรียว จะดึงให้เขาเอนตามลงมาหาเธอ เขาทำตามอย่างไม่รอช้า ดวงตาของทั้งคู่ยังคงสบจ้องกัน คุณจะทำอะไร เขาทำเป็นใจแข็งถามไถ่ทั้งที่รู้ว่า เธอจะจูบเขา ขอบคุณคุณไงคะ เสียงพร่าสั่นนิดๆ มันดูร้อนแรงหน่อยๆ มือเล็กๆวางลงทาบบนอกแกร่ง เธอได้กลิ่นน้ำหอมของเขา มือของเธอไหลเรื่อยไปที่แก้ม เมื่อเขาค่อยๆก้มลงมาเธอ เธอคล้ายกับมีมนต์สะกด นางฟ้าของเขา คำขอบคุณแสนหวานในรูปรสกลิ่นของจุมพิตสาวน้อยหรือแม่มดที่สะกดให้เขาต้องต้อนรับจูบเงอะงะของเธอ แต่เธอก็จงใจมอบมันให้เขา ชิวหาตวัดชิม จนเขาต้องครางในลำคอเพื่อคลายความตึงเครียดของร่างกายเขา เขายอมตายเพื่อให้ได้ทุกอย่างของเธอ น่าเสียดาย ลีโม่คันนี้คับแคบเกินไป ไม่ใช่บนเตียงกว้างๆที่เขาจะคลุกวงในกับเธอได้อย่างเต็มที่ อืม เขาขบริมฝีปากล่างของเธออีกแล้ว มันให้ความรู้สึกเซ็กซี่ เจ้าพ่อร้อนแรงของเธอ เขาจะจริงจังกับเธอแค่ไหนก็ไม่รู้ได้ แต่ตอนนี้เธอให้คะแนนเขาจนบวกเพิ่มอีกไม่ทันแล้ว ในที่สุดรถก็มาจอดหน้าตึกของเธอ มินตายังทำอะไรไม่ถูก เพราะยังติดอยู่ในห้วงแห่งความฝัน เมื่อวิวรออยู่อย่างใจเย็น เทเลอร์ลงจากรถ เธอยังไม่ทันได้สวมรองเท้าเลย เขาคุกเข่าลงข้าง ก่อนจะลงก้มลงสวมรองเท้าให้เธอขณะที่เธอยังคงนั่งอยู่บนเบาะรถ เจ้าพ่อเทพบุตรของเธอทำคะแนนเพิ่มอีกแล้ว มินตราใจเต้นทีละรัว เวลานี้อยากทอดกายให้เขาเชยชม แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้เธอเพิ่มคะแนนให้เขามากเท่าไหร่ หรือยอมมอบกายให้เขา แต่เธอก็ต้องเผื่อใจเอาไว้บ้าง เพราะอนาคตคือสิ่งที่ไม่แน่นอน สิ่งที่เธอมอบให้เขามันก็แค่คำขอบคุณ สาวๆคนไหนก็ยอมพร้อมพลีกายให้เขาทั้งนั้นแหละ แต่ถ้าเธอยอมเขา ถ้าเธอยอมเขาถึงขนาดนั้น แล้วเขาเห็นเธอว่าง่าย จนกลายเป็นไร้ค่าในสายตาของเขาล่ะ เธอคงหมดศักดิ์ศรีและดูไร้ค่า สุดท้ายเธอก็ไม่ได้อะไรจากเขาเลย เพราะไม่เคยสอนให้เธอไม่รู้ทันคน พี่ชายของเธอไม่เคยสอนให้เธอไม่รู้จักรักนวลสงวนตัว เขาดึงมือเธอให้ลุกขึ้นยืน เมื่อเธอจูบแก้มเขาเบาๆอีกครั้ง แทนคำขอบคุณ ส่งตรงนี้ล่ะค่ะ เดี๋ยวฉันขึ้นไปที่ห้องเอง เขากลับจับมือเธอวางบนท่อนแขนแกร่งของเขา ผมควรพาคุณไปส่งให้ถึงที่นะ นางฟ้าของผม อย่าลืมสิว่าคุณยังถูกกักบริเวณ และผมต้องพาคุณไปส่งคืนให้ถึงมือพี่ชายของคุณ เธอหัวเราะคิกคัก เงยหน้ายิ้มให้เขาจนตาหยี ทำเอาเจ้าพ่อต้องก้มลงกระซิบ อย่ายั่วบ่อยๆสิจ๊ะ ไม่งั้นผมจะไม่ใจดีแบบนี้หรอกนะ บางทีคุณอาจจะไปจบลงบนเตียงของผมก็ได้ และร้องเรียกชื่อผมทั้งคืน คราวนี้เสียงหัวเราะกลายเป็นอ้าปากค้าง แก้มเนียนที่แดงอยู่แล้วแดง ร้อนขึ้นไปถึงใบหู โอ้ยไอ้เจ้าพ่อเถื่อนเอ้ย กำลังดีอารมณ์ดีอยู่แท้ๆ คราวนี้คนหัวเราะคิกคัก ก็เลยกลายเป็นคนตัวโต คนอะไรเถื่อนได้อีก เขากุมหลังมือเธอเอาไว้ กดลิฟต์แล้วรออย่างใจเย็น กระทั่งเข้าไปอยู่ในลิฟต์ด้วยกัน เขาก็กักเธอไว้กับผนังลิฟต์ และจูบเธออีกเพื่อบอกลา ความหวานไม่จางหาย ไม่สนใจด้วยว่าในลิฟต์จะมีกล้องวงจรปิดอยู่ตรงมุมนั้น ในเมื่อเขาอยากจะทำอะไรก็ได้ตามใจของเขา มันก็แค่จูบใครๆเขาก็ทำกัน มือเล็กๆโอบรอบลำคอ พอเงยหน้ามองกล้องก็รีบปิดปาก เพื่อเป็นการปราม ไม่เอานะมันก็แค่จูบ เธอจ้องตาเขากลับ แต่ประเทศของฉันเราไม่เคยทำอะไรประเจิดประเจ้อนะคะ เขาถอนใจอย่างนึกรำคาญ สงสัยต้องตามไปลบภาพออกจากระบบของคอนโดอีกแล้วเหรอเนี่ย ช่างเถอะมันไม่ใช่งานของเขา เทเลอร์พาน้องฟ้าของเขาส่งถึงมือของพี่ชายเธอ พี่กล้าของเธอแทบจำน้องสาวตัวเองไม่ได้ ให้ตายเถอะยายมิน เธออย่างกับดาราฮอลลีวูดเนี่ย พอพี่ชายเธอทักแบบนี้เข้าเธอถึงกับเขิน ผมพาน้องสาวของคุณมาส่งอย่างปลอดภัยแล้วนะครับ ไม่มีอะไรบุบสลาย ขอบคุณที่อนุญาตให้ผมพามินตาไปเปิดหูเปิดตานะครับ เขาเอ่ยอย่างเป็นทางการ ทำให้โกวิทพูดไม่ถูก เพราะเขาอายุน้อยกว่า คุณอยากเข้ามาดื่มอะไรหน่อยไหม เช่นว่าบรั่นดีสักแก้วหรือไวน์ เขาจึงตอบ พอแล้วครับ ผมมีงานต่อ ต้องไปทำ คงไม่รบกวน ก่อนที่เขาจะดึงมือเล็กก้มลงจูบอย่างแผ่วเบา แล้วผมจะโทรหานะ เธอยิ้มตอบรับบีบมือของเขาตอบเหมือนเป็นในที่รู้กัน เขาปล่อยมือนุ่มนิ่มก่อนจะโบกมือเพียงเล็กน้อยให้กับโกวิท เธอมองดูเขาเดินจากไปจนสุดทาง เห็นวิวขึ้นมารับเขา และเห็นเอียนแวบๆ ก่อนที่มือใหญ่ๆ เท่าใบตาลของพี่ชายจะตีป้าบมาบนไหล่ของเธอ จนเธอสะดุ้งเฮือก เฮ้ย ตกใจหมดไอ้พี่กล้าป้า เล่นไม่ป้า เธอหัวเราะท้อง เขาหัวเราะท้องคัดท้องแข็ง ไอ้เราก็นึกว่าดาราที่ไหนได้ยังแก่นกะโหลกมินตานี่เอง พี่ชายของเธอว่าสมดราคาไปเลย ใครจะไปคิด แม้แต่เธอเองก็ยังไม่คิดเหมือนกัน เธอย่นจมูกใส่พี่ชาย ถอดรองเท้าส้นสูงที่ทรมานเท้าของเธอออก แบบทรงๆ แล้วนั่งลงที่โซฟา มือเล็กๆบีบน่องแรงๆ ไปงานอะไรมาล่ะ สองสีพี่น้องคุยกันอย่างออกรส มินตรายังเล่าด้วยว่าเธอไปเจอคนโน้นคนนี้ ตื่นเต้นจนทำอะไรไม่ถูก ก่อนที่เธอจะต้องถอดชุดเครื่องเพชรนั้นออกไป บรรจงวางลงใส่กล่องกำมะหยี่สีน้ำเงินนั้น ราวกับกลัวว่ามันจะช้ำ เธอต้องเอาไปคืนให้เขา เกิดหายไปสักเม็ดหนึ่งแล้วก็เงินในบัญชีของเธอคงล่มจม รอยยิ้มยังคงประดับอยู่ที่ใบหน้านวลงดงาม ก่อนที่เธอจะมองกระจกที่อยู่ตรงหน้า มองดูนางฟ้าของเทเลอร์ อย่างที่เธอไม่เคยเห็น วันนี้เธอสนุกมากเลย และก็หวังด้วยว่าเขาจะสนุกเช่นกัน ก่อนที่เธอจะหยิบโทรศัพท์มือถือ และบอกฝันดีเขาผ่านทางข้อความ และได้คำตอบแบบเดียวกัน จบแล้วนะคะ เจ้าพ่อเถื่อนบังคับรักตอนที่สิบสี่เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist นะคะ แล้วก็ เข้าไปชมได้เลยนะคะ นิยายของตาฟังปีเนาะ แล้วก็ อย่าลืม อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ช่วยชมผู้สนับสนุนให้ตาด้วยนะคะ ช่วยเหลือกันบ้างนะคะ ตาจะได้มีเงินจ่ายหนี้จ่ายสินเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คุยมา คุยในช่องของความคิดเห็นได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ